สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นบทใหม่กันเป็นแบบฝึกหัดบทที่ 5 แล้วนะคะ และสำหรับบทนี้เราก็จะใช้เป็นหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในเรื่องของชีวิตที่ถูกเมินนั่นเองนะคะ ก็ลองไปอ่านเนื้อเรื่องกันมาเนาะและทีนี้เราก็จะมาตอบคำถามกันนะคะ โอเค ถ้าอ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ข้อที่1เนี่ยเนาะเขาถามว่าลุงบุญเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับงูเขียวและตุ๊กแกให้เด็กๆฟัง และเด็กๆได้ข้อคิดอะไรบ้างอันนี้มี2คำถามนะคะคำถามแรกก็คือ เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับงูเขียวแล้วก็ตุ๊กแกนะคะ แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรบ้าง สำหรับเรื่องที่ลุงบุญเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นั่นก็คือความเชื่อนะคะที่ว่างูเขียวนั้นเนาะชอบกินตับตุ๊กแกนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของข้อคิดในเรื่องนี้นะคะ เราก็ได้ข้อคิดว่า สัตว์ในโลกนี้นะคะ สัตว์ในโลกเนี่ยเขาต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ก็คือความจริงแล้วงูเขียวไม่ได้ไปกินตับตุ๊กแกใช่ไหมแต่ว่ามันไปช่วยตุ๊กแกที่ท้องอืดเฉยๆใช่ไหมคะ ก็คือไปล้วงเอาแมลงในท้องออกมานะคะ ก็คือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะลงไปดูข้อที่2ข้อที่2นี้นะคะเขาถามว่า จากเรื่องชีวิตที่ถูกเมินให้นักเรียนเล่าถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้นะคะ ก็คือจะมีสัตว์4ตัวด้วยกัน แล้วเขาก็ให้ดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างงูกับตุ๊กแก แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างนกเอี้ยงกับควายเนี่ยนะคะเขามีความสัมพันธ์อย่างไรกัน ก็คือเขาช่วยเหลือกันใช่ไหมคะ และเขาช่วยอย่างไรเราไปดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกก็คืองูกับตุ๊กแกใช่ไหมเขาช่วยเหลือกันยังไง ก็คือตุ๊กแกใช่ไหมคะ ตุ๊กแกเขียนตุ๊กแกไปก่อน ตุ๊กแก เขาจะกินแมลงเข้าไปนะคะ กินแมลง เข้าไป มาก จนเกิดอาการที่เขาท้องอืดนะคะ หรือว่าเขาอาหารไม่ย่อยนั่นเอง ตุ๊กแกนะคะก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากงู ให้งูเนี่ยมาช่วยล้วงเอาแมลงที่อยู่ในกระเพาะอาหารของตุ๊กแกออกไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูใหม่กันอีกรอบเนาะความสัมพันธ์ระหว่างงูกับตุ๊กแกก็คือตุ๊กแกจะกินแมลงเข้าไปมากจนท้องอืดแล้วก็อาหารไม่ย่อย ทีนี้เขาก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากงูนะคะ ตุ๊กแกตุ๊กแกนั่นแหละเนาะให้งูมาช่วยล้วงเอาแมลงที่อยู่ในกระเพาะอาหารออกนั่นเอง ต่อมานะคะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดต่อมานั่นก็คือเป็นรูปนกกับควายนะคะ นั่นก็คือ นกเอี้ยงกับควายนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของเขานะคะก็คือฝ่ายนกเอี้ยงใช่ไหมนกเอี้ยงอ่ะเอี้ยงเขียนยังไง เอี้ยงอเอียงงอเอียงเอียงไม้โท เอี้ยงนะคะจะ มา เกาะนะคะ เกาะ บนหลังควาย มาเกาะบนหลังควายใช่ไหมนกเอี้ยงเนาะ หลงควาย แล้วทีนี้เป็นยังไงต่อ และ จะ กินนะคะ เขาจะกินแมลงที่อยู่บนหลังควายนั่นเอง และจะกินแมลง ที่ อยู่ บน หลังควาย หลังควายปึ๊บ ทำไมถึงต้องกินแมลงที่อยู่บนหลังควาย เพราะว่าจะทำให้ควายนะคะ หายรำคาญนั่นเองเนาะ ถ้ามีแมลงมาไต่เรารำคาญไหม รำคาญนะคะ นกเอี้ยงก็เลยเป็นคนกำจัดแมลงให้ควายนะคะ ตัวนกเอี้ยงเองก็อิ่มด้วยนะคะ ทำให้ควายไม่รำคาญและนกเอี้ยงก็อิ่มนั่นเองนะคะ ก็คือได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ โอเค เป็นแบบพึ่งพาอาศัยกันนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของเขาในหน้าที่ 47 นั่นเองนะคะ มี 2 ข้อเนาะ ข้อแรกเขาก็ถามว่าเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับงูเขียวกับตุ๊กแก แล้วได้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นให้หาเล่าถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ของตุ๊กแกแล้วก็งูนะคะ แล้วก็นกเอี้ยงกับควายนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับหน้าที่ 47 ไว้เจอกันใหม่หน้าที่ 48 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย